มันสั่นอะอยู่ดีมันก็สั่นเลยอะมันเหมือนผีเข้าอะแล้วมันก็สั่นแล้วมันก็หายไปอะ มันสั่นอะอยู่ดีมันก็สั่นเลยอะมันเหมือนผีเข้าอะแล้วมันก็สั่นแล้วมันก็หายไปอะ กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทั้งทุกท่านด้วยนะครับผมที่อยู่ในเกมของ Milk Choco นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วง แนะนำเกมแก้เบื่อนะครับในโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับมันเกิดปัญหาที่ว่า Free Fire ก็เล่นเบื่อแล้ว RoV ก็เบื่อแล้ว PUBG Mobile ก็เบื่อแล้วเบื่อทุกอย่างเบื่อชีวิตครับผมตอนนี้ผมรู้สึกอยากนอนอย่างเดียวมากๆนะครับแต่ว่า ตอนนี้นะฮะก็ได้มีเกมใหม่มาแก้เบื่อนั่นเองครับผมเป็นเกม แนะนำโดย BulengNong นั่นเองนะครับผมนะเป็นเกม Milk Choco นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่นะครับ โอเคสบายดีครับคุณ
น่ารัก
BulengNong ฮะ
มันเป็นเกมน่ารัก
มันน่ารักยังไงครับ
ดูตัวมันดิ
ทำไมคุณถึงรู้ว่ามันน่ารักฮะ
น่ารักเหมือนผมเลย ก็ดูตัวมันดีมันเป็นเกมแบบว่าแก้เบื่อแบบเวลาว่า เราไม่มีเวลาพอที่จะเล่น ROV หรือ Free Fire แบบเกมที่ต้องใช้เวลานาน
อ๋อเล่นระหว่างรอใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันจะเป็น
ก็อ๋อคือถ้าคุณเล่น RoV หรือคือคุณเล่น Free Fire มันจะกินระยะเวลายาวนานใช่ไหมฮะแล้วจะออกเกมระหว่างเล่นก็มันจะยากหน่อยนั่นเองใช่ไหมครับผม
มันก็จะออกเกมได้ อ่า ใช่ใช่ใช่
โอเคฮะ
และทีเนี้ยเกมเนี้ยมาเล่นกับเพื่อนได้
ครับผม
คุณเห็นเลข number ตรงข้างๆไหมครับ
เลขเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ 099
ใช่ อุ๊ยเกมนี้มันคือสงครามระหว่าง นมและช็อกโกแลตตามชื่อเลย Milk Choco
อ๋อโอเคครับผม
นะฮะ
ระหว่างนมและช็อกโกแลตใช่ไหมฮะผมจะเล่นกับคุณ BulengNong ผมต้องทำยังไงฮะ
เบอร์เห็นเลข number บนซ้าย ให้ใครคนหนึ่งกดโหมด
กดโหมดผมกด
ว่าโหมดแล้วกดทีม
กดทีม
แล้วกดบวกแล้วก็ให้ใส่หมายเลข
อ๋อกดบวกแล้วใส่หมายเลขโอเคข้ามไปฟึบผมเพิ่มคุณใส่หมายเลขของคุณไปแล้ว
number อ่าลงมาแล้ว เอาเพิ่มเสร็จแล้วก็กดชื่อเพื่อนแล้วกดในลูกศรอ่ะ
อ่า กดชื่อเพื่อนแล้วกดลูกศรจะเป็นการ
ฮะ กดเพื่อน
อ่า
แล้วเพื่อนก็ต้องรับพอรับเสร็จจะมีชื่อเพื่อนมาตอนนี้ก็กดเล่นได้เลย
โอเคครับ กดเล่นได้เลยจัดไปครับผม
อือหือ
แล้วในเกมนี้เราต้องทำอะไรบ้างฮะในการที่จะเอาชนะ ครับ
นี่คุณเห็นรอยลากเราดำเราไหม
เห็นฮะ
มันจะเคลื่อนที่ไปเข้าขวดนมเราต้องคุ้มกันมัน
อ๋อ แล้วถ้าเราไม่คุ้มกันมันไปเองไม่ได้เหรอทำไมไม่ต้องให้คนคุ้มกันด้วยมันโตแล้ว
นะ มันก็ไป มันจะมีฝั่งตรงข้ามมายิงไง
อ๋อฝั่งตรงข้ามมายิงใช่ไหมแล้วต้องยิงฝั่งตรงข้ามใช่ไหมได้เลยครับ
ฮะ ใช่เข้ามาฝั่งนี้ข้ามมานี่ข้ามมานี่
จัดไป อือ เข้ามาไหนเข้ามาไหน
คุณอยู่ไหนมานี่เดินตามผมมา
ดึง เอ้าคุณอยู่ไหนโอเคโอเคผมตามมาผมอยู่
ผมอยู่ตรงฐานเนี่ยผมอยู่ตรงฐานคุณอยู่ไหน
อ้าว นี่ผมอยู่นี่
นี่ผมกระโดดอยู่อะฮะมานี่มานี่
โอเค แล้วเพิ่มเลือดยังไงอ่ะ
แล้วพี่ มันไม่มีเพิ่มเลือดต้องให้ตัวฮิวแล้วทีนี้
อ๋อโอเค
เห็นหอยทากมันบ้างเราต้องยิงหอยทากมัน
เออ
เข้าขวดโหลนั่นน่ะเห็นไหมขวด
อ๋อด่านนี้คือการหอยทากใช่ไหมโอเคครับผมแล้วเราจะ
ใช่ฆ่ามันเร็วๆเออ
ผมฆ่ามันอยู่ ผมปาระเบิดไปแล้ว ปาระเบิดช็อกโก้มันยิงผม เฮ้ยมันคือซามูไร มันเป็นตัวซามูไรอ่ะ
เป็นนินจาใช่ไหม
ไม่ใช่มันคือซามูไรมันนึกว่าเป็น Ghost of Tsushima เลยอ่ะ ถ้าผมตายเมื่อไหร่
แต่มัน
อุ้ย
นมช็อกโกแลตยัง
เฮ้ยมันโกงเกินน่ะมันเป็นตัวซามูไรอ่ะมันเล่นแบบว่ามันฆ่าอย่างเดียวเลยอ่ะผมไม่ทันยิงอะไรเลยอ่ะ
ลอย นั่นแล้ว
ผมยิงหอยทากมันผมยิงหอยทากมันผมว้าไปไหนอ่ะ
เออ
เอ้า
กดวะก็เลือกชี้เป้าไปที่จะวับว้าตรงนั้นน่ะแล้วก็กระโดด
มันสั่นอ่ะอยู่ดีมันก็สั่นเลยอ่ะมันเหมือนผีเข้าอ่ะแล้วมันก็สั่นแล้วมันก็หายไปอ่ะ มันสั่นอ่ะอยู่ดีมันก็สั่นเลยอ่ะมันเหมือนผีเข้าอ่ะแล้วก็มันก็สั่นแล้วมันก็หายไปอ่ะ
นั้นน่ะแล้วก็กระโดด
Oh my God! Wow!
เฮ้ยชนะแล้ว
นั่นแหละ ไม่หรอ
แพ้
อ่ะด่านนี้จะเป็นด่านแบบเราต้องไปปั๊มนมเราต้องไปปั๊มนมที่
เราต้องปั๊มนมใช่ไหมโอเคมันเป็นงานถนัดของผมเลยผมบอกให้งานปั๊มนมเนี่ยคืองานที่ชอบมาก
นมเรา อ่าฮะ <laughs>
ผมชอบกินนม
เห็นเห็นเห็น
อ๋อนมเราเป็น white choco หรือ milk choco นะเราต้องปั๊มนม
เราเป็นมิ้วเราเป็นมิ้ว
แล้วปั๊มนมของฝั่งเราหรือฝั่งมันเนี่ย
แล้วนี่ไม่มันจะมีขวดเดียวแล้วเราก็ต้องไปปั๊ม
ตายไปซะเถอะอุ๊ยโอ้โหมันยิง
ต้องแย่งกันปั๊ม โอ้ยหลังเข้า
เฮ้ยมันมีหัวไดโนเสาร์อยู่บนหัวด้วยอ่ะ
ก็ความสามารถของแต่ละตัว
คุณจะบอกว่าผมไม่มีความสามารถอย่างนี้เหรอ
ก็บอกความสามารถของแต่ละตัวเว้ย
<laughs> ผมเศร้าแล้วเนี่ย ทำไมเราไม่ปั๊มนมสักทีอ่ะ
ก็เราโดนยิงอ่ะมันโหดอ่ะทีมมันโหด
ลูกซองมันไม่เก่งเท่าไหร่หรอก
มันแรงอ่ะ
โอ้โหผมยิงฟรีผมยิงฟรีผมยิงฟรี
กันมันจะกันมัน
เรียบร้อย
เฮ้ยมันจะชนะแล้วเราต้องปั๊มเราต้องอย่าห่วงยิง
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ แต่ผม MVP ว่ะโทษทีครับ ก็คนเพิ่งมาคนเพิ่งเคยเล่นแต่ได้ MVP คิดดูสิว่าผม โหดแค่ไหน นี่ด่านอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันจะมีเป้าลอยมาจากพื้นขึ้นมาจากโผล่
ใช่เหรอมันเป้าไม่อยู่ตรงกลางเหรอ
นี่เห็นไหมเป้าเราต้องยิงเป้าเออ
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
ล่าอืม
ไม่เห็นเจอป้ายเลยผมเดินมาตั้งนานผมไม่เจอป้ายสักทีเนี่ย
ก็แล้วแต่ดวงนะฮะ
โอ้โห ดวงคนดีมีทางรอดแต่ คนญี่ปุ่นยิงผมแม่งถือดาบโชว์ด้วย
อืม
แม่งเอาดาบมาโชว์โอ้โห
โอ้ย
何？お前はもう死んでいる。
โอเคครับผมท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยจะขับทำไมเนี่ย
สำหรับ
โอเคผมท่านผู้ชมมาสำหรับเกม Milk Choco นะผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมนะฮะเอาไว้ดูกันใหม่นะว่า
พอ
ใน
EP หน้า
ใช่ EP หน้าว่าเราจะเอามาเป็นเกมในโทรศัพท์มือถือเป็นเกมอะไรนะผมที่มาแนะนำกันนะครับเป็นเกมแก้เบื่อนะครับผม นะฮะที่ไม่ใช่เกมดังๆที่คนเล่นเยอะแล้วอย่าง Free Fire ROV หรือ PUBG Mobile นั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าจะมีเกมกวนแค่ไหนโหดแค่ไหนมันแค่ไหนฮาแค่ไหนเรารับชมใน EP หน้านะครับผมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผม ไป